ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับประกาศคว้าตัวทางฝั่งของทางด้าน Carlos Iury เสริมแกร่งในฤดูกาล 2024 เจ้าตองกวินครับออกมาอัปเดตชีวิตครับหลังการประกาศแขวนสตั๊ดในฤดูกาลที่ผ่านมาและปิดท้ายที่ทางฝั่งของทางด้านโค้ชธงครับออกมาเปิดใจหลังนครศรีภายต่อเมืองทอง5-0 ในเกมอุ่นเครื่องมาอัปเดตข่าวสารกับประจำวันที่ 26 เดือนกรกฎาคมครับของช่วงแรกวันนี้ไปพร้อมกับเบสลี่แฟมิลี่กันเลยครับประเด็นข่าวสารแรกก่อนนี้ครับมาเปิดหัวที่ทางฝั่งของตลาดซื้อขายฟุตบอลของทางด้านกวางโซหมาไพกันหน่อยครับล่าสุดได้ประกาศปิดดีลกองกลางชาวบราซิลครับเข้าไปร่วมทัพอย่างเป็นทางการเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านสิงห์เชียงรายนั้นครับอย่างที่บอกไปครับทีมในฟุตบอลรีโวไทยลีกครับได้ประกาศเปิดตัว Carlos Iury ครับเบเซวาดาซิวากองกลางวัย 23 ปีครับจากสโมสรอย่างทางด้านพรีมาเวรา SP ครับเข้าไปร่วมทีมอย่างเป็นทางการเลยครับและซึ่งโดยสำหรับทางฝั่งของทางด้าน Carlos Iury นั้นครับเจ้าของส่วนสูง 176 เซนติเมตรครับและในตำแหน่งกองกลางตัวรุกครับเริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพกับสโมสรอย่างทางด้านพรีมาเวรา SP ในลีกคัมปิโอนาโตเปาลิสตาเซลีก A3 ครับฟุตบอลลีกรัฐของทางด้านซาเปาโลประเทศบราซิลก็ได้รับโอกาสครับลงเล่นครั้งแรกในฤดูกาล 2020 ก่อนจะเลื่อนชั้นเข้าไปเล่นในลีก 2 ของประเทศบราซิลได้สำเร็จและก็ในฤดูกาล 2022 ที่ผ่านมานั้นครับการย้ายเข้าไปเล่นในกับคลับกวางโซมาไพ่คือการเข้ามาค้าแข่งต่างแดนเป็นครั้งแรกของเจ้าตัวเลยครับและโดยทั้งนี้ครับสำหรับในฤดูกาล 2024 ที่กำลังจะถึงนี้ครับสำหรับทางด้าน Carlos Iury นั้นครับก็จะเลือกสวมเสื้อหมายเลข 11 เสริมแกร่งให้กับสิงห์เชียงรายครับในการสู้ศึกไทยลีกฤดูกาล 2024/25 กันต่อไปเลยครับจากนั้นครับขยับไปต่อที่ทางฝั่งของทางด้านเจ้าตองกวินกันหน่อยครับล่าสุดอดีตนายด่านทีมชาติไทยและสโมสรเมืองทองได้ออกมาเปิดใจเลยครับหลังถูกถามถึงชีวิตหลังแขวนสตั๊ดครับที่ไม่ต้องซ้อมฟุตบอลแบบเข้มข้นอีกเลยแหละครับและซึ่งโดยทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านเจ้าตองนั้นครับในวัย 34 ปีครับก็ได้ออกมาเปิดเผยในงานของทางด้านฮอกไกโดคอนซาเลซัปโปโรครับที่แบงคอก 2024 เลยครับในวันอังคารที่ 23 ที่ผ่านมาว่าแน่นอนเลยครับว่าในการเล่นกีฬาครับทุกคนพอเลิกเล่นมันก็เหมือนอะไรขาดหายไปครับเพราะฟุตบอลนั้นครับเป็นกีฬาที่เราเล่นมาทั้งชีวิตและเป็นกีฬาที่ให้ความสุขกับเรามาตลอดแต่ว่าณปัจจุบันครับผมก็ไม่ได้ห่างหายไปจากวงการฟุตบอลไปไหนครับผมก็ได้เปิดอะคาเดมี่ของตัวเองครับที่มีชื่อว่ากวินอะคาเดมี่ซึ่งก็เปิดสอนผู้รักษาประตูโดยเฉพาะถ้าใครอยากติดตามครับสามารถเข้าไปดูได้ที่ช่องทาง Facebook Instagram หรือ TikTok กวินอะคาเดมี่และนั่นครับก็จะมีคลิปวิดีโอการสอนอยู่ด้วยทั้งหมดเลยครับและส่วนเรื่องของโค้ชนั้นครับตอนนี้ครับผมไม่ได้เป็นโค้ชที่เมืองทองแล้วเลยครับตอนนี้ผมมาดูอะคาเดมี่ของตัวเองอย่างเดียวคือว่ายังไม่ได้พูดคุยกับเมืองทองหรือที่ไหนเลยเลยครับประเด็นข่าวสารต่อไปครับไปขยับกันที่ตลาดซื้อขายฟุตบอลของทางด้านไทยลีก2กันหน่อยครับเป็น4บิ๊กดีลที่แฟนบอลของทางด้านเกษตรศาสตร์ถือว่าชื่นมื่นกันเลยครับ มากันที่ทางฝั่งของทางด้านนาคามรกตกันก่อนครับล่าสุดได้ประกาศเปิดตัว 4 นักเตะ 3 นักเตะต่างชาติ 1 นักเตะไทยครับก็ไล่ไปตั้งแต่ยศศักดิ์ชวนะ ริคาโด ปีเลส สติเวนลองจิว เบรนเนอร์ เอลิเกเลยครับโดยเราไปเริ่มต้นที่ทางฝั่งของทางด้านยศศักดิ์ชวนะกันก่อนครับในขณะที่ทางฝั่งของทางด้านยศศักดิ์นั้นครับก็จะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในแดนหน้ากับสโมสรครับที่สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งกองหน้ากองกลางตัวรุกเคยผ่านประสบการณ์กับทีมชาติไทยครับไล่ตั้งแต่ U12 ปีจนถึง U19 ปีของทีมชาติไทยครับอยู่ในชุดของทางด้านปรีโอลิมปิกรวมถึงเคยค้าแข่งกับหลายสโมสรครับไม่ว่าจะเป็นสโมสรอัสสัมชัญยูไนเต็ดสุรกรยูไนเต็ดแอร์ฟอร์ซเซ็นทรัล FC ราชบุรี FC และทางฝั่งของทางด้านโปลิศเทโร FC เป็นทีมล่าสุดเลยครับในขณะที่ทางฝั่งของทางด้านริคาโด ปีเรสนั้นครับกองหน้าจอมเก่าชาวบราซิลเช่นกันครับเป็นหนึ่งในขุมกำลังสำคัญในแดนหน้าของทางด้านสโมสรดีพีกาญจนบุรี FC เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับลงสนามไปทั้งหมด 20 นัดรวมทุกรายการยิงไปถึง 10 ประตูและก็มีส่วนครับทำประตูสำคัญในเกมของทางด้านรอบรองชนะเลิศและนัดชิงชนะเลิศในชุดของทางด้านช้างเอเบครับในฤดูกาล 2023 ที่ผ่านมาก่อนจะย้ายเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของทัพนาคำมรกตแหละครับส่วนขนาดรายที่ 3 ครับอย่างทางด้านบรินเดอร์เอริเกนานครับประกันหลังจอมเก่าชาวบราซิลเริ่มค้าแข้งในเมืองไทยครั้งแรกกับสโมสรอุบล UMT ยูไนเต็ดก่อนจะย้ายเข้าร่วมทัพสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดในฤดูกาล 2019 ก็มีส่วนพาทีมคว้าแชมป์ไทยลีก 1 ได้ทันทีครับเช่นเดียวกับฤดูกาล 2020 ที่คว้าแชมป์ไทยแลนด์แชมป์คัพและแชมป์ FA ครับหลังจากนั้นครับมีโอกาสย้ายเข้าร่วมทีมลำปาง FC ครับในช่วงแรกๆของฤดูกาล 2022 และก็ได้เข้าไปหาความท้าทายใหม่ในศึกไทยลีก 2 ครับกับสโมสรอย่างทางด้านอุทัยธานี FC ในช่วงเลกที่ 2 ครับและก็สามารถพาทีมในชั้นขึ้นสู่ไทยลีก 1 เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยครับส่วนขนาดคนสุดท้ายครับอย่างทางฝั่งของทางด้านสตีเวนรองจิลนานครับเป็นชาวฝรั่งเศสมาตินิสครับผ่านประสบการณ์ค้าแข่งในลีกระดับสูงของในยุโรปมากมายทั้งในลีกของทางด้านฝรั่งเศสลีกของทางด้านเบลเยียมลีกของทางด้านโปแลนด์ก่อนที่จะข้ามฟากมาผจญภัยครับในลีกสูงสุดของเมืองไทยเริ่มเป็นที่รู้จักสมัยค้าแข่งให้กับสโมสรราชบุรี FC ก็เคยอยู่ในชุดที่พาสโมสรอุทัยธานี FC ครับเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีก 1 ในฤดูกาล 2021 เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เช่นเดียวกับทางด้านบรินเดอร์เอริเกโดยในฤดูกาลล่าสุดครับลงเล่นให้กับขอนแก่นยูไนเต็ดในศึกไทยลีกในฤดูกาล 2023 ที่ผ่านมาอีกด้วยเลยครับจากนั้นครับเราไปต่อที่ทางฝั่งของทางด้านฉลามชลชลบุรี FC กันหน่อยครับทีมน้องใหม่ของศึกบอลไทยลีก 2 ครับได้ประกาศเปิดตัวทางฝั่งของทางด้านจอห์นซัตแฮกองกลางจากสโมสรจอจูซิตี้เซนทีมในศึก KC ครับประเทศเกาหลีใต้เข้าไปร่วมทีมในฤดูกาล 2024 ได้สำเร็จเลยครับโดยตรงฝั่งของทางด้านแข้งชาวเกาหลีใต้ในวัย 25 ปีครับส่วนสูง 182 เซนติเมตรอยู่กับสโมสรอย่างทางด้านจอนจูซิตี้เซนมาตั้งแต่ปี 2022 ครับจนถึงปี 2024 ลงเล่นให้กับทีมไปทั้งหมด 38 เกม รวมทุกรายการครับยิงไป 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ก่อนที่ล่าสุดครับจะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของทัพฉลามชลในโควต้าเอเชียในฤดูกาลนี้ครับและก็จะเลือกสมเซอร์หมายเลข16 ลงเล่นให้กับทีมนะครับและสำหรับทางฝั่งของทางด้านแข้งวัย 25 ปีครับหรือทางฝั่งของทางด้านจอห์นฮันเซ่ครับเริ่มต้นเล่นฟุตบอลในลีกของทางด้านเกาหลีใต้ทั้งหมด 5 สโมสรและลีกญี่ปุ่นครับทั้งหมด 3 สโมสรด้วยกันเลยครับซึ่งโดยล่าสุดครับอยู่กับสโมสรอย่างทางด้านจอนจูซิตี้เซนมาตั้งแต่ฤดูกาล 2022 ที่ผ่านมาเลยครับประเด็นข่าวสารปิดท้ายของช่วงแรกของนี้ครับขอไปปิดท้ายที่ทางฝั่งของกุนซือมังกรแดนใต้กันหน่อยครับอย่างทางด้านโค้ชธงชัย สุขโกกีครับหัวหน้าผู้สอนของทางด้านนครศรียูไนเต็ดได้ออกมาเปิดใจเลยครับหลังยกพลไปเก็บตัว pre-season ที่จังหวัดกรุงเทพครับพร้อมกับอุ่นเครื่องทั้งหมด 4 นัดโดยล่าสุดครับแพ้กับสโมสรเมืองทองทีมในศึกไทยลีกครับไปทั้งหมด5-0 เมื่อวันที่ผ่านมาครับหรือวันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมาเลยครับโดยซึ่งล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านโค้ชธงนั้นครับได้ออกมาเปิดใจเลยครับว่ามันเป็นช่วง pre-season ในช่วงที่เรามาทัวร์ที่กรุงเทพเรามีเกมครับที่ค่อนข้างที่จะถี่ครับในช่วงที่เราทำการแข่งขันเราก็ต้องทำการเสริมสร้างในเรื่องของกล้ามเนื้อครับและพละกำลังส่วนเกมที่เราเล่นนั้นครับก็ได้ทดลองเทคนิคครับประเมินศักยภาพทางด้านร่างกายซึ่งทางนี้ครับมันมีข้อผิดพลาดให้เราได้กลับไปปรับปรุงและแก้ไขครับทำให้เราได้เห็นเลยครับว่าสิ่งนี้ครับที่เราจะใส่ให้เด็กครับมันทำได้หรือสิ่งนี้ครับเราใส่ให้เด็กมันจะทำไม่ได้ให้เรารู้นักเตะเลยครับรู้จักสถานการณ์จริงหรือให้ทีมสตาฟโค้ชรู้ด้วยครับว่าบางสถานการณ์มันไม่สามารถใช้วิธีแบบนี้ได้ต้องขอขอบคุณที่มาสโมสรอีกด้วยครับที่ถ่ายคลิปเก็บไว้ครับตรงนี้จะทำให้เราครับนำไปปรับปรุงแก้ไขกันต่อไปโดยรวมกับก็พอใจครับส่วนเรื่องของผลการแข่งขันแน่นอนเลยครับว่าอาจจะยังไม่ค่อยดีแต่ว่ามารายการนี้ครับเราให้เด็กทุกคนได้เล่นเพราะว่าถ้าเด็กทุกคนไม่ได้ลองครับก็คงจะไม่ได้ลองอีกเลยเราก็จะได้เห็นความสามารถของเขาครับส่วนเรื่องของผลการแข่งขันก็ต้องขอไปแฟนบอลอีกด้วยครับมันเป็นช่วง pre-season อาจจะไม่ประทับใจครับและสมหวังมากเท่าที่ควรสำหรับผมครับมองว่าเด็กๆได้แสดงศักยภาพและมีตัวเลือกให้ผมมากยิ่งขึ้นสำหรับการเกมการแข่งขันจริงครับที่จะเริ่มต้นในการเจอกับเกษตรผมสัญญาเลยครับว่าการแข่งขันจริงผลการแข่งขันต้องได้ด้วยนอกจากวิธีการเล่นเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ